โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Seven knights Re:Birth อีกเช่นเคยนะ ก็เกมนี้นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็มีตัวละครต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึง skill คร่าวๆนะ สามารถไปย้อนดูกันได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ อันนี้เขาเปิดให้เราได้ดาวน์โหลดแล้วนะสำหรับในส่วนของ store เกาหลีนะครับ เราก็สามารถต่อ VPN เนี่ยไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ store เกาหลีเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกาหลีไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ Play Store แล้วก็ในส่วนของ App Store นะครับสำหรับ iOS เนาะก็โหลดได้ในมือถือนะใน PC ผมไม่แน่ใจนะครับ การล็อกอินเนี่ยมันล็อกอิน guest ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เบอร์แต่ว่า ไม่แน่นะครับในตอนเปิดจริงเนี่ยอาจจะใช้เบอร์หรือว่าอาจจะไม่ต้องใช้เบอร์เนี่ย อันนี้ก็ต้อง ลองลุ้นเอานะครับผมเนาะแต่ว่า ก็ขอให้ไม่ใช้แล้วกันเนาะจะได้เล่นได้นะครับ สำหรับคนที่โหลดในส่วนของ PC ถ้าเล่นในส่วนของตัว Emu นะครับ สามารถโหลด APK แล้วก็มาติดตั้งแล้วก็ เปิดหลาย ๆ จอเล่นได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะโคลนจอจากการที่เราเนี่ยโหลดมาแค่จอแรกแล้วก็โคลนจอก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะก็มีวิธีที่สามารถเปิดได้หลากหลายจอนะ อันนี้คือเป็นการเปิดจริงนะครับผมของทางโซนเกาหลีก่อนเนาะของเราเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนนะใครจะเล่นจริงจังก็สามารถรีหาตัวละครแล้วก็สามารถเริ่มเล่นได้เลยนะครับเนาะแล้วไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีการเปิดโซนอื่นๆเพิ่มเติมตามมาในภายหลัง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าผมก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมเกาหลีนะ <laughs> ส่วนมากเล่นเกมจีนนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมเนี่ยอยากเล่นตั้งแต่เด็กนะสำหรับในส่วนของเกมนี้เนาะตั้งแต่ตอนที่อุ้ยอยู่ตอนนู้นน่ะมัธยมต้นประถมประมาณนั้นน่ะมั้งนะครับ <coughs> ก็เพื่อนผมก็ติดกันแบบมากๆนะช่วงแต่ก่อนนะถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเกมนี้ก็ลองคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะแต่ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเลยนะเกมเนี้ยนะครับ นะแต่ก่อนก็ Summoner War เนาะที่เปิดมาตอนนั้นเนาะก็ได้เล่น Summoner War อยู่นะครับก็มีเกมนี้แหละกับ Summoner War ที่มันเปิดมาใกล้เคียงกันเนาะแบบระยะเวลานะครับในช่วงเวลาตอนนั้นเนาะ นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเนื่องจากว่าผมไปลองเล่น Summoner War แล้วผมเกลือแล้วก็โทรศัพท์ผมเนี่ยมันโหลดไม่ไหวครับผมตอนนั้นคือมันไม่ไหวนะก็เลยไม่ได้เล่นนะอันนี้ก็คือแบบถือว่าเป็นเกมที่สานฝันวัยเด็กอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับ Seven knights Re:Birth นะเชื่อว่ามีแฟนคลับหนาแน่นแน่นอนนะสำหรับ ชาวไทยเนาะแล้วก็ไม่รู้อะ ต้องลองดูว่าจะมีตัวไหนที่เก่งมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้นะผมก็ไม่เคยเล่นนะก็เลยไม่รู้นะเพื่อนๆสามารถแนะนำได้นะถ้าแบบว่าเฮ้ยตัวไหนมันเคยเก่งมาก่อนตัวไหนมันแบบเฟี้ยวๆมากนะสามารถแนะนำผมได้นะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ชื่อหรอกก็บอกรูปร่างหน้าตามาด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับสำหรับในส่วนของ Seven knights Re:Birth นะน่าจะเปิดประมาณวันพรุ่งนี้ตอน 8 โมงเช้านะครับโอ้โหตื่นมาเล่นแต่เช้านะ ใครตื่นสายนี่คือว่าพลาดนะครับผมเนาะ นะครับมาเดี๋ยวเราก็ใกล้จะโหลดเสร็จแล้วประมาณ4จิกนะครับ4จิกประมาณเตรียมไว้ประมาณ5จิกก็แหละเนาะนะครับสำหรับพื้นที่ในเครื่องของเราเนาะ อันนี้ผมก็เน็ต ก็ค่อนข้างแรงนะแต่ว่าวันนี้ฝนตกด้วย อ่ะก็โหลดเสร็จดิ <laughs> ค้างไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อนละกันเนาะ สำหรับคนที่จะต่อ VPN นะถ้าไม่มี VPN ตัวไหนนะครับที่มันแรงๆหรือว่าที่มันฟรีเนี่ยมันมี VPN ของ Junior Bear มั้งนะครับน่าจะใช่ลองไปพิมพ์ดูนะครับ นะก็ใน Google นะครับหรือว่าใน Play Store นะครับสามารถไปโหลดมาใช้ได้นะถือว่าเป็น VPN ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมก็ใช้อยู่นะ แล้วก็ผมก็โหลดจากในนั้นแหละนะถือว่าเป็น VPN ที่ดีที่สุดแล้วเนาะที่ผมใช้มาแล้วก็ฟรีด้วยนะครับสามารถไปลองใช้กันได้นะครับ ก็มันจะเป็นรูปหมีอ่ะนะครับ อ่ะอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะโอเค อันนี้เขาขึ้นอะไรไม่รู้นะครับแต่กดไปก่อน <laughs> อ่านไม่ออก กดเอ้าเป็นอะไรอ่ะ อ๋อช้าสักนิดนึงนะ โอ้มีเนื้อเรื่องนะครับโอ้ใครจำเนื้อเรื่องได้ก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องเก่าหรือเนื้อเรื่องใหม่ไม่รู้ครับข้ามไปก่อนแล้วกัน <laughs> นี่ครับโอ้วิธีการเล่นเขาก็จะสอนนะครับเป็น แบบ turn-based เนาะน่าจะแบบรวมกันหมดทุกเซิร์ฟไหมนะครับน่าจะแบบ ไม่มีเซิร์ฟเวอร์เนาะ นี่ครับตีมาอู้เอฟเฟกต์ภาพก็ อันนี้คือยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะต้องรอปรับเพิ่มเติมอีก คงเนี่ยเขาคงมันยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนาะ เราก็กด skill ได้นะ เวลาเรากด skill เนี่ยมันต้องรอ cooldown เนาะ ต้องรอ cooldown ก่อนถึงเราจะใช้งานได้อีก skill นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นกลุ่ม Seven Knights ไหม โอเคข้ามเนื้อเรื่องไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้งานดูแล้วกันเนาะ ตัวละครก็เป็นแบบ ตัว ผมชอบโมเดลอันเก่ามากกว่านะที่มันตัวเตี้ยๆหัวโตๆอ่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นสูงยาวเข่าดีเนาะ อ่ะเราใช้ skill ไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอการโจมตีปกติไปก่อนนะครับแล้วก็ เหมือนต้องรอ cooldown มาเนี่ยถึงมันจะใช้งาน skill ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เนี่ยนี่ไงอ๋ออันนี้ไม่ต้องรอนะเหมือนกับว่าเราโจมตีธรรมดาไป เฮ้ยต้องรอปะเนี่ย ขอลองกดหน่อย กดไม่ได้ทุกคนมันน่าจะให้เราบังคับ อ่ะ โอ้อะไรเนี่ยมีการ เลือกเหรอ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะแบบเนี้ย ปกติแบบ turn-based มันก็จะกดของใครของมันไงอันนี้มัน ต้องรอด้วยอ่ะ แปลกใหม่ดี <laughs> มันเป็นตั้งแต่ รอบที่แล้วไหมภาคที่แล้วก็เป็นแบบนี้ไหมสำหรับในส่วนของระบบ การเล่นนะครับ gameplay มันเนี่ยการใช้งาน skill เนี่ย อันเราล็อกอันนี้ไว้เนาะเราก็ต้องรอ ก็ถือว่าส่วนตัวผมถามว่าเล่นยากไหมผมมองว่าเล่นยากนะสำหรับผู้เล่นใหม่ <laughs> เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบอย่างนี้เลยอ่ะ ก็ถือว่ายากพอสมควรนะมันต้องแบบ เรียง skill หรือว่าจัด skill ที่มันเป็น อันที่มันดีๆหน่อยอะเนาะ อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการที่เขาออก skill นะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจก็ พิมพ์เม้นต์บอกผมได้นะครับ อันนี้เขาให้เราทำอะไร สาด skill ไปก่อนครับ แล้วก็ อ๋อ ล็อก skill ไว้ครับ มันก็ต้องรอ skill นี้ก่อนเนาะ เราใช้ skill นี้ไปแล้วใช่ไหม เราจะใช้ skill เนี้ยต่อไม่ได้เลยนะครับ มันต้องรอ อะไรสักอย่างหนึ่งไงแหละ ออก action ให้ครบหรือว่ารอ cooldown อันนี้เห็นไหม skill เราใช้งานได้แล้วนะ แต่ว่ามันต้องรออีกสักหน่อยหนึ่ง นี่ตีไปปึ้ง นี่ครับ มาแล้วครับใช้ละ โอ้โห โอ้เอาเรื่องจัดเลยอะเอาผมกดไปละ ภาพก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะ ตัวอย่าง gameplay สามารถไปโหลดรอได้นะ ไม่รู้ว่ามันจะโหลดเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่น่าโหลดเพิ่มเติมแล้ว ประมาณ4จิก 5จิกเนาะ ไม่ต้องต่อ VPN นะ ผมไม่ได้ต่อ VPN ก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าตอนโหลดเนี่ยต้องต่อ VPN หรือว่าใครโหลดเป็น APK มาก็สามารถ เล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่า ไปโหลดจาก store จะดีกว่านะ เพราะว่า APK ผม กลัวว่ามันจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าถ้าใครโหลดแบบว่าเว็บเดิมเว็บประจำก็โอเคนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้โหลด APK แล้วช่วงหลังมา ส่วนมากจะต่อ VPN เอานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกด skip ข้ามไปเลย ใครจะลองเสพในเรื่องเสพอะไรก่อนก็ได้นะ ที่มันมีให้เราทดสอบเนาะ เป็น gameplay คร่าวๆนะครับ โอเค ก็นับถอยหลังอีก 20 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ เวลา ประมาณก็ตีไปเที่ยงเนาะ ก็เปิดประมาณ 8 โมงเช้าบ้านเราแหละนะครับ อ่ะ ก็ขอให้เล่นได้แล้วกันเนาะ <laughs> นะ หวังว่าจะเล่นได้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้เนาะ ในก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดให้ไว้นะครับผมเนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ